มาให้น้องเล่นด้วย
อะไรมาแล้ว
เย่ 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 เย่
ว้าว เย็นจังเลย
เย่เย่
ก้าวขึ้นไหม
ขึ้นกับพี่น้ำใสไหมนี่
ขึ้นไหม
เย่เย่มาขึ้นเลย
ขึ้นไหมครับขึ้นเลยหนึ่งสอง
ข้ามเลย
โอเค
ไม่น้องต้องหันหน้า
มาหันหน้าหันหน้าหันหน้า
หันหน้าไปหายาย
หันหน้าไปหายายก่อนอุ้ยลึกลึก
ได้จับอยู่
เอออ่ะน้องจับตรงนั้นโอเค
โอเค
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่จับให้
เก่งมาก
เดี๋ยวเอาน้องขึ้นอีกเอาน้องขึ้นอีก
ได้แค่นั้นแหละ
น้องจับทีนี้น้องจับ
บ่ได้สำนี มันบ่ได้มีหมองนั่น
มันจะหัวทิ่มมา
ไม่ที่พี่จับไว้อยู่ พี่ใส่จับไว้นะ เอา
<laughs> ยายยายยายจับ
โอ้ยายจับ
มันพุงติดพุงมันเนี่ย มันอยู่ไม่สบาย ต้องเอามันลงอีกต้องเอามันลงอีก มันติดพุงมัน เอามันลงไปช่วงหน้าอกอ่ะ
จะไปไหนจะไปไหนไม่เอา จะไปไหน
หนูก็ลงมาก็ได้ให้น้องอยู่บนห่วงยางกันเนี่ย จ้ะ จ้ะ หนูก็ไปนอนลอยมาตั้งแต่ไกล
หนูลอยได้นะหนูไปฝึกลอยมาแล้ว
ๆนอนลอยไปเลย
ลง
ลงอีกแล้ว ลงไปไหน
เดี๋ยวตกนะครับโอ้
ครับคุณตกว่าหันไปตกใจครับเปล่าลงไป เอาดึงคนไปคุณขยับบ่ถึกดึงคนตกใจ
ยืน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 
คาบคาบ
ข้ามนี่
คาบเลย
ข้ามนี่นั่งเลย
นั่งคาบ โอเค
เอ อเย
ดึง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 
้
ยายยาย
เออดิ้น
เดี๋ยวพาน้องตีลังกาแหละ
จากนั้นคือเขาเสร็จนี้ ทำไมไม่นั่งนั่งข้ามน้องหญิง
ลงได้ลงได้ลงได้ลงยืนได้ ลงยืนได้ยืนตรงเนี้ยแล้วเกาะเอานะ เฮ้ย
เฮ้
เย่
มันยืนเอา
เออมาของยืนได้ เย่เย่ น้ำ
สนุกไหมครับ
ดุจัง
สนุกจัง
สนุกจัง สนุกไหมครับ
นี
สนุกครับ
่
พูดเพราะด้วย
อู้
แต่ว่าพี่ใส่อะนั่งอยู่
น้ำเย็น
ยายจับยากเลย
เย็นไหมครับ
ใครก็ได้
เออเออน้อง
จัง เออน้อง
หนูอยากไหลอ่ะ
<laughs> เรามาอีกหนึ่งไป
ไม่ต้องอันเดียวก็พอ
เอาอันเล็กที่นั่งตรงคนเดียวมา
ไม่ไม่
เอามาเปลี่ยนกับน้องอ่ะน้องจะได้ห่วงเล็กๆหน่อย
น้ำใสตรงนั้นมันลึกนะ มันลึก
มาเดี๋ยวพ่อพาไป เอาขึ้นต่อดีๆไป ต่อดีๆนะ ชึ้งไปเอาพี่น้ำใสแล้ว
เฮ้ย อย่าฆ่านะสกปรก
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเกาะอีกเออเอาไปเกาะไป จึงจึง
โดนแดดนะพ่อ โดนแดด
แล้วหนู
อยากอยู่ด้วยอ่ะ อยากไหลอ่ะพาน้องไหลได้ไหมอ่ะ พ่ออยากพาน้องไหล
ว่ายน้ำว่ายน้ำ พ่ออ้วนพาน้อง